Hello, welcome to my channel อีสานพาแซบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานพาแซบค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องเที่ยวเกาะใต้เนาะจ้ะ วันแรกของเราก็จะไปเวลลิงตันเนาะจ้าขับรถไปเรื่อยๆจากบ้านเนาะจ้ะ ขับไปเรื่อยๆก็จะไปนอนพักเวลลิงตันก่อนจะเอาเรือไปลง เอารถไปลงเรือเฟอร์รารี่เนาะจ้ะ นี่ถ่ายวิวในรถเด้จ้ะถ่ายในรถ วิวสวยค่ะสองข้างทางสวยมากเลย อันนี้ขับมาฮอดหม้องภูเขาที่มีหิมะเนาะจ้ะขับมาได้ครึ่งทาง นี่หิมะข้างหน้าเนาะจ้ะ ภูเขาที่เขาไปเล่นสกีกัน เดี๋ยวเราก็จะแวะจอดถ่ายรูปสักพักเนาะจ้ะ ให้พ่อใหญ่ถ่ายรูปให้ นี่เราก็จะมาจอดหม้องนี้เนาะจ้ะ ถ่ายรูป สักนิดหน่อย เป็นทางผ่านจ้ะ ทางผ่านภูเขา หิมะ เข้าในเมืองเวลลิงตันเนาะจ้ะ นี่เราจอดแล้วเราก็จะมาถ่าย ถ้าเบิ่งฝีมือพ่อใหญ่ถ่ายรูปเด้อจ้ะงามบ่งาม เบิ่ง ถ่ายได้สวยสุดก็ประมาณนี้เด้อจ้ะ ฝีมือพ่อใหญ่ถ่ายรูปข้อยเนี่ยจ้ะ <laughs> เพิ่นก็ มือใหม่หัดถ่ายรูปเนาะจ้ะ ถ่ายได้สวยสุดประมาณนี้อะจ้ะ ฝีมือ ถ่ายเพิ่นก็บอกกระโดดกระโดดฉันสิถ่ายเธอเพิ่นว่าเออข้อยแอบถ่ายพ่อใหญ่เด้อจ้ะ <laughs> ท่าถ่ายรูปเพิ่นจ้ะพี่น้อง ก็กระโดด กระโดดได้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ก็ได้วิวสวยก็งามอยู่ฝีมือเพิ่นก็โอเคอยู่จ้ะ มือใหม่หัดถ่ายเราถ่ายรูปแล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ก็ถ่ายวิดีโอในรถเด้จ้ะนี่ ถ่ายในรถวิวสองข้างทางนี่งามคักจ้ะพี่น้องมันเป็นภูเขาตลอดทางเนาะจ้ะ เป็นภูเขาตลอดทางเราก็ขับไปเรื่อยๆ เพราะว่าคืนแรก เราจะไปนอนเวลลิงตันก่อนจะเอารถลงเรือเฟอร์รารี่เนาะจ้ะต้องนอนค้างคืนหนึ่งซะก่อน เพราะว่าเขาจะมีเวลาของเขาวันออกวันหยังเนาะจ้ะเพราะว่าเรา book ไว้แล้วค่าลงเรือเฟอร์รารี่ก็ How much darling Ferrari 900
And return, I think 700 return.
700จ้ะพี่น้อง700ดอลลาร์ก็ประมาณ หมื่นกว่าบาทเนาะจ้ะไปกลับ ก็ถือว่าบ่แพงก็ถือว่าโอเคเด้อจ้ะ ก็ book ช่วงที่หน้าหนาว คนก็หลายเติบ ราคาประมาณ หมื่นกว่าบาทก็บ่แพงก็จะให้พี่น้องเบิ่งวิวสวยๆข้างทาง อันนี้ขับมาได้ใกล้จะฮอดเวลลิงตันแล้วจ้ะ เขาเจ้าเอามอเตอร์ไซค์เที่ยวนะจ๊ะถนนโล่งๆจ้ะประเทศนี้ รถบ่ค่อยติดจ้ะพี่น้องเบิ่งวิว ข้างทาง แบบ อากาศดีดีจ้ะ สวยสดงดงาม ขนาดถ่ายในรถก็ยังถ่ายได้งามขนาดนี้กระจกก็บ่ได้ล้างเด้จ้ะ ก็ยังได้สวยงามขนาดนี้ คืนแรกเราจะพักในตัว เมืองเวลลิงตันเนาะจ้ะนี่พอเราเข้ามาพักเมืองเวลลิงตันนี่โรงแรมก็อยู่ใกล้ท่าเรือเนาะจ้ะพากันจองโรงแรมใกล้ท่าเรือ ก็จะถ่ายวิวนิดๆหน่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ นั่งรถไปเวลลิงตันประมาณ6 ชั่วโมงจ้ะพี่น้องเมื่อยดากหลาย ก็จะย่างเข้ามาถ่ายหม่อง museum ของเวลลิงตันเนาะจ้ะ เข้ามาถ่ายแชะๆก็ถ่ายบ่หลายดอกจ้ะมันหนาวนำจ้ะ เรื่องของเรื่องมันหนาวฟ้าวมาถ่ายรูปก็ฟ้าวกลับห้องเนาะจ้ะ นอนเอาแรงเพราะว่ายามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าเราจะเอารถลงเรือเฟอร์รารี่เนาะจ้ะไปแต่เช้า ไปเข้าคิวแต่เช้าเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นพี่น้องก็ได้เบิ่งตอนเราเอารถลงเรือเฟอร์รารี่ว่าเป็นจั่งใดอันนี้ก็มาถ่ายพิพิธภัณฑ์เพิ่นก็ถ่ายได้ข้างนอกเพราะว่าเรามาฮอดยามมื้อแลงนะจ้ะข้างในเข้าบ่ได้ก็ถ่ายแชะๆแล้วก็ ย่างเล่นสักพักก็ย่างกลับหอเนาะจ้ะ นี่ จักรูปอิหยังข้อยก็บ่อันนี้เขาว่าเออมันสวยข้อยก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ย่างกลับแล้วเด้จ้ะย่างกลับหอพักแล้วจ้ะ ก็ พากันจะไปนอนเดี๋ยวเราก็จะไป เจอกัน EP 2เที่ยวเกาะใต้ของนิวซีแลนด์เนาะจ้ะ EP 2เราจะเอารถลงเรือเราก็จะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเอารถลงเรือครั้งแรกของอันสาวอีสานเด้อจ้าที่เคยเห็นเรือเฟอร์รารี่บ่เคยขึ้นเรือเฟอร์รารี่แบบนี้จักเทื่อจ้าพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะไปเบิ่งกัน ก็เอาวิวสวยๆในเมืองในอิหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้า เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP 2เนาะจ้าให้พี่น้องได้เบิ่งภาพเบิ่งหยังไปเรื่อยๆเนาะจ้า